เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว และอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ก็ เนื่องจากว่านะครับวันนี้ผมเองก็ได้มีโอกาสเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทายกันนะ ก็อย่าลืมนะครับหากท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อ ชมแล้วหากท่านเห็นว่าใน แต่ละคลิปในแต่ละโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ก็ อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์กดติดตามที่สำคัญก็คือเข้ามา ช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของ หลวงพ่อเดิมนะครับก็คือให้เป็นที่รู้จักของ ผู้คนนะครับต้องเรียกว่า ให้มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะก็ อย่าลืมนะครับก็เมื่อชมแล้ว ติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับก็ ในทุกคำถามนะครับก็ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะ ก็ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและก็คำตอบเดียวนะครับก็ ที่ขออนุญาตก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามและเป็นคำตอบนะครับดูเหมือนจะดีนะแต่เมื่อตอบไปแล้วก็เป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ก็ จึงเรียนท่านมานะครับนะ ก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่นั้นก็ถามเข้ามาก็ปักธงเอาไว้เพียงคำตอบเดียวนะ ก็คือมีดผมต้องแท้เท่านั้นมีดผมต้อง ท่านหลวงพ่อเท่านั้นประมาณนี้นะครับคนส่วนใหญ่ก็จะ ปักธงไว้นะครับต้องการเพียงคำตอบเดียวว่ากันง่ายๆนะ เอาละครับวันนี้ก็ผมจะได้นะครับนำเอาเป็นมีดนะครับเล่มนี้นะครับที่วางไว้เป็นมีดด้ามงาฝักไม้ในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ แล้วก็ที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องนะครับขณะนี้นะครับนะวางอยู่ด้านล่างก็จะเป็น เสื้อยันของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นเสื้อยันนะครับที่เด่นได้เมตตาสร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2483 นะ ก็จะเป็นเสื้อยันนะครับนะ ที่วางไว้ด้านล่างนะครับที่วางไว้ด้านล่างที่เห็นเป็นสีออกเทาๆนะ แล้วก็มีมีดด้ามงาฝักไม้นะครับวางไว้ สองเล่มนะครับวางไว้สองเล่มแล้วก็จะเป็นงาแกะของ หลวงพ่อเดิมนะครับเป็นงาแกะแววลูกยุงนะ ก็วางไว้ให้ท่านได้ชมไปด้วยนะครับนะ เอาละครับวันนี้นะครับก็จะใช้เวลาสั้นๆนะครับในการที่จะเข้ามาทำคลิปนะครับก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปที่ผ่านมา ก็ผมจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนานนะเป็นชั่วโมงกว่าๆต่อคลิปนะครับแต่ช่วงหลังก็พยายามที่จะ ลดนะครับนะลดนะ เป็นนั้นว่านะครับก็ ในหลักๆที่การเข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็น นำเครื่องรางนะครับที่ผมได้มีอยู่นะก็มานำให้ท่านได้รับชมนะ เพียงแต่ว่าชมแล้วก็ นั่นแหละครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้เด็ดขาดนะครับติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 291496 นะครับก็โทรเข้ามาได้เลยนะในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ เอาล่ะก็นะครับวันนี้ผมจะนำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามงานะ ฝักไม้ <coughs> นะครับที่สำคัญนั้นก็จะเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับที่ได้ เรียนท่านเอาไว้นะครับนะ มีดเล่มนี้นะครับเฉพาะใบเนี่ยก็จะมีความยาวอยู่ก็5 นิ้วนะครับมีความยาวอยู่ที่5 นิ้วนะ แล้วก็คือรวมด้ามฝักก็อยู่ที่9 นิ้วนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่นะ ภายนอกนะครับนะก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของภายในก็มาชมในส่วนของภายนอกนะ ที่ฝักนะครับจะเห็นแหมรัดนะก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นขาปินโตแล้วก็จะมีเชือกนะ รัดอยู่เป็นตามช่วงๆของแหมอลูมิเนียมว่ากันง่ายนะครับนี่แหละคือ มีดยุคต้นนะครับก็จะมีลักษณะที่ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ นี่นะครับก็ ลองมาชมดูนะก็คงไม่ต้องพูดถึงความเก่านะครับมีดเล่มนี้ก็ เป็นมีดยุคต้นอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะ ผมจะเรียนท่านไปใน มีดแต่เล่มนั้นคือจะบอกแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับนะ มียุคต้นหลวงพ่อเดิมก็ท่านได้เมตตาสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450 เป็นต้นมานะ จนถึงปีพ.ศ. 2400 นะครับ70นะอันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคต้นทั้งหมดนะ ส่วนจากปี 2470 ขึ้นไปถึง 2480 นั้นจะเป็นมีดยุคกลางนะครับนะ เป็นมีดยุคกลางนะ จาก 2470 ไปถึง 2494 อันนั้นก็จะเป็นมีดยุคปลายนะครับนะถ้าหลังจากนั้นก็ถือว่าไม่ทันหลวงพ่อแล้วนะก็ เรียนไว้อย่างนั้นนะครับนะ เอาล่ะครับพอชมในส่วนของภายนอกกันแล้วเราก็ไปดูในส่วนของภายในเดี๋ยวผมขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับนะก็คือในเรื่องของ เนื้อของไม้ก็ดีเนื้อของเหล็กก็ดีนะ ก็จะ ให้ท่านได้รับชมนะครับก็คือนี่นะ ให้เห็นความ ชัดๆนะครับความชัดเจนตรงนี้นะ นี่ก็ลองดูนะครับก็เต็มไปด้วย มนต์เสน่ห์เลยทีเดียวนะเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ นี่นะครับส่วน ตรงใบนะครับนะก็ตอก เป็นเสมาใบโพก็คือเต็มใบนะ <coughs> นี่นะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับ นี่ก็นะ ก็ส่วนใบก็จะเต็มไปด้วยคราบไคลนะครับนะเต็มไปด้วย ความเก่านะเต็มไปด้วยความเก่านี่นะครับก็ เรียกว่ามองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยความงดงามนะ เอาล่ะพอดูในส่วนของภายนอกนะครับนะของฝัก ไปเมื่อสักครู่นี้ก็ลองไปดูในส่วนของภายในบ้างนะ ภายนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะเก่ายิ่งกว่าเลยทีเดียวนะอันนี้แหละก็ มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ แบบจะแบบนี้นะครับนะ ก็เรียกว่า งดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้นะ เฉพาะใบก็5นิ้วนะครับเฉพาะใบ5นิ้วรวมด้ามฝักอยู่ที่9นิ้วเป๊ะเลยนะครับ9นิ้วเป๊ะเลยนะเป็นมีดขนาดพกพาเป็นพิมพ์นิยมนะใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะครับนะ เรียกว่าเป็นมีดที่ หากันค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับเอาละขออนุญาตก็จะ วางในส่วนของฝักเอาไว้ก่อนนะ ทีนี้เราก็มาดูนะครับมาชมในส่วนของใบมีดเล่มนี้ <coughs> นะใบมีดเล่มนี้นะครับ นี่ก็นะครับเดี๋ยวซูมอีกสักนิดหนึ่งนะครับซูมให้สุดเลยง่ายๆนะ จะได้เห็นชัดๆเลยนะครับ นี่นะเป็นเสมาใบโพแบบยุคโบราณนะครับนะ ที่สำคัญนั้น การเซาะล่องเลือดนะครับนะก็ท่านจะเห็นได้ว่า บ่งบอกการตอกด้วยมือการเซาะด้วยมือนะ ท่านจะเห็นว่าเป็น คลื่นนะครับนะเป็นหยักๆเหมือนเกล็ดปลานะ นี่ก็นะครับพยายามซูมให้ท่านได้ เห็นชัดๆเลยนะครับเห็นชัดๆเลยนะตลอดแนวนะตลอดแนวการเซาะล่องเลือดนะครับนะ ก็จะ เห็นนะครับนะ ความเป็นธรรมชาตินะครับการตอกด้วยมือนี่นะก็ นะอันนี้จะเป็นลายช่อฟ้ากนกนะครับนี่นะก็ยันนี่เลยนะ ก็พยายามจะ ให้ท่านได้ดูนะครับส่วนสันมีดนะครับก็จะเป็นสันปลาหมอนี่นะ เป็นสันปลาหมอนะครับ นะเรียกว่า งดงามมากเลยทีเดียวนะครับงดงามมากเลยทีเดียวนะ ก็จะนะครับขึ้นมาก็ สันนี่มีจะหนามากเลยนะครับนะจะหนามากเลยทีเดียวนะ <coughs> นี่นะ <coughs> นี่นะ กับนี่ลองชมดูนะครับทั้งสองด้านนะครับทั้งสองด้านการเซาะล่องเลือดนะ ก็จะเป็นคลื่นนะครับเป็นหยักเหมือนเกล็ดปลานะอันนี้ก็จะบ่งบอกการตอกด้วยมือนะ นี่นะครับตลอดทั้งแนวเลยนะครับนะ ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นมีดยุคต้นที่ ทันสมัยนะครับมีดยุคต้นอย่างแท้จริงว่ากันง่ายนะ นะครับนะ นี่เรียกว่า งดงามมากเลยทีเดียวนะ ตามที่นะครับนะผมพยายามจะซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับนะการตอกนะร่องรอยการตอกนะครับนะการเซาะร่องนะร่องเลือดนะ นี่นะครับเรียกว่า งดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ เอาละก็ลองพยายามดูกันหลายๆมุมนะครับดูกันหลายๆมุมนะ อันนี้เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนะ อันนี้ก็ ลองดูนะครับนะผมจะเน้นจุดสำคัญสำคัญให้ท่านได้ รับชมนะ ก็อย่าลืมนะครับเมื่อติดตามรับชมก็หากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางก็เป็น ID Line ของผมนะ ก็ท่านสามารถที่จะ เขาเรียกว่าติดต่อนะครับนะ สอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ พอดูนะครับในส่วนของใบแล้วเราก็ลองไปชมในส่วนของ <coughs> กันนะ กันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดสำคัญนะก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ <coughs> ได้รวบรวมมวลสารนะครับนะสำคัญ เช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดี <coughs> นะ หรือไม่ก็จะเป็นในส่วนพวก แผ่นตะกรุดนะครับแล้วก็จะเป็นพวกผงต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ ปลูกเสกเอาไว้ <coughs> ก็จะบรรจุลงไปใน กันนี่แหละนะครับนะบรรจุลงไปในกันเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วย นะครับข้างแล้วก็จะสำหรับมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดยุคโบราณนิดหนึ่งก็จะ <coughs> ปิดด้วย <coughs> เขาเรียกว่า นี่ครับปิดด้วยโลหะนะครับ <coughs> อีกครั้งหนึ่งว่ากันง่ายนะ นะ <coughs> นะครับก็เป็นเสลดเนาะติดคอนะครับนะก็ นี่ครับก็ ให้ท่านได้รับชมนะทีนี้ก็มาดูในส่วนของงานะ ก็เป็นงาดิบๆนะครับเป็นงา แท้ๆนะครับเป็นงาเดิมๆนะไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับนะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่นะครับเรียกว่า งดงามมากเลยทีเดียวสำหรับมีดเล่มนี้นะ <coughs> นี่ครับก็ มองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยมนต์ขลังนะครับ <coughs> เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ15กับ5วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ สำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับหากท่าน เห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0863291496 นะ หรือติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะ ท่านลองชม ดูนะครับก็เสียงผมวันนี้ ไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะครับนะ ลองชมภาพดูก็แล้วกันนะครับลองชมภาพดูนะ ก็ ชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรกันนั่นแหละครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาหรือว่า ชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีมีประโยชน์อย่างไรก็สามารถที่จะติด ช่วยกันนะครับเรียกว่าเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือไม่ก็สำหรับท่านใหม่ๆนะครับเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ อย่าลืมนะครับนะอย่าเก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้เพียงคนเดียวนะให้ติดตรงไหนก็ให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับ ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ